ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยโพสต์ภาพกลุ่มต่อต้านคัดค้านโครงการแลนด์บริดจ์รวมไปถึงป้ายข้อความแล้วก็ใบปลิวคัดค้านมีพบว่ามีการเขียนข้อความว่าแลนด์บริดจ์เท่ากับชนวนแผ่นดินไหวหรือสึนามิ รอยเลื่อนชุมพรระนองแผ่นดินไหวก่อให้เกิดสึนามิ คือทาง Facebook ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยบอกว่าทุกคนใครจะสนับสนุนใครจะคัดค้านโครงการแลนด์บริดจ์ให้ใช้เหตุและผลคุยกันอย่าปล่อยข่าว fake news สร้างแล้วจะเกิดแผ่นดินไหวเกิดสึนามิไม่เอานะ
ค่ะ
ทีนี้ ไปดูครับว่าเขาก็มีการไปตรวจสอบว่าแกนนำกลุ่มที่จะไปรอพบนายกรัฐมนตรี
อืม
กรณีของการคัดค้านแลนด์บริดจ์เนี่ยนะครับ <coughs> จะมีกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มคนไทยพลัดถิ่นมายื่นหนังสือคัดค้านด้วย
ครับ
แล้วแกนนำกลุ่มคนไทยพลัดถิ่นซึ่งไปยื่นหนังสือให้คุณเศรษฐาคือนางสาวรสิตา ซุ่ยยัง อดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ห้าสิบเอ็ดของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
แล้วก็ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งในเลือกตั้ง
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยเป็นตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งตัวเองได้เป็นแกนนำผลักดันกฎหมายว่าด้วยการคืนสัญชาติทำงานภาคประชาสังคมเกี่ยวกับคนไทยพลัดถิ่นและกลุ่มชาติพันธุ์ด้วย
อืม
เออนะครับอ่ะก็เห็นคุณเศรษฐาจะไปฟังกลุ่มคัดค้านก็เลยเอา
ค่ะ
background มาให้ท่านนายกได้ฟังหน่อย
อ่าว่า
คงใกล้จะถึงแล้วมั้ง
เป็นใครอย่างไรคือเมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มนี้ไปยื่นหนังสือด้วยแล้วก็รวมไปถึงเครือข่ายพะโต๊ะเช่นเดียวกันนะคะ
อ่า ห้า
คราวนี้เพิ่มเติมเรื่องของการประชุมครม.นิดนึงนะคะเรื่องของการแถลงผลการประชุมครม.สัญจรคือจากกรณีที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นกับครูในการอยู่เวรครม.ได้มีการพิจารณายกเว้นมติครม.เมื่อวันที่ หก กรกฎาคมปี สี่สอง ซึ่งกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีแล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนไปก็เลยให้มีการยกเว้นโดยให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้นและเดี๋ยวจะให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยรับไปพิจารณาค่ะ
ได้มีเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นกับครูนะครับในการอยู่เวรครม.ได้พิจารณายกเว้นมติครม.เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็สภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไปนะครับ ให้มีการยกเลิกนะครับยกเว้นโดยให้มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้นซึ่งเดี๋ยวหน่วยงานต่างๆก็จะไปรับพิจารณานะครับ
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของครูนะคะยกเลิกครูเวรก็ว่าไปอีกประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกลุ่มเด็กและก็เยาวชนก็ยังมีการสั่งการให้ทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลความปลอดภัยประชาชนทั่วประเทศและให้มีการเร่งจัดหางานเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงของกลุ่มวัยรุ่นซึ่งกลุ่มเหล่านี้มีพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อสังคมค่ะ
เรื่องต่อมาได้มีการสั่งการให้กระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับหรือเรื่องของ Public Safety ให้มีการเร่งจัดหางานเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงของกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเริ่มมีพฤติกรรม ที่เป็นภัยต่อสังคมนะครับ
เอาละนะคะนี่ก็มีมติอย่างชัดเจนนะคะในการประชุมครม.วันนี้ค่ะ
ครับ ครับนะครับก่อนที่จะมีประชุมเนี่ยวันนี้เนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นอยู่มาตั้งสักสองอาทิตย์แล้วนะเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีการถามกันจังว่าจะปรับคณะรัฐมนตรีอะไรอย่างไรก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งคำถามเนี่ยว่าคุณแพทองธารจะนั่งเป็นรัฐมนตรีไหม
เพราะว่าเก้าอี้รัฐมนตรีว่างอยู่สองเก้าอี้อ่า
อ่าล่าสุดวันนี้เนี่ยเขาก็ไปเจอคุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งก็เป็นรองนายกรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งนักข่าวก็ถามแหละคุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่มีเพราะพรรคร่วมกับทีมรัฐบาลทั้งหมดทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีโดยใน ยี่สิบห้า มกราคมนี้ก็จะมีการเชิญหัวหน้าพรรคกินข้าวร่วมกันประจำเดือนแต่ไม่ใช่เพราะมีปัญหาแล้วมานั่งเคลียร์กันซึ่งจะมีหัวหน้าพรรคที่ร่วมรัฐบาลทุกพรรคแล้วก็คุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้าเข้าร่วมด้วยซึ่งข่าวลือเรื่องการปรับครม.ตนก็ได้ยินมาก่อนตั้งรัฐบาลและตั้งรัฐบาลแล้วก็มาโดยตลอดยืนยันไม่มีแน่นอนรัฐบาลนี้แนบแน่นเหนียวแน่นยังทำงานได้อยู่เต็มที่ไม่มีปัญหาทีนี้นักข่าวถามว่าแล้วส่วนการปรับครม.เกิดจากการวัด เค พี ไอ ของรัฐมนตรีแล้วจึงทำให้มีข่าวออกมาใช่หรือไม่คุณภูมิธรรมตอบยังไงฟังครับ
โอ้ยังเพิ่งเพิ่งสามเดือนนะครับก็ต้องให้เวลาทำงานอย่างน้อยต้องดูว่าเวลาต่างๆเพราะว่าเรื่องราวในการแก้ไขปัญหาของรัฐมนตรีทุกท่านกระทรวงทุกกระทรวงเนี่ยมันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกันก็ต้องว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับว่างานยากลำบากก็อาจจะยังไม่ไม่เกิดผลง่ายงานที่ไม่มีปัญหามากก็อาจจะจบเรียบร้อยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับทีนี้กระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าเกิดจากเก้าอี้รัฐมนตรีบางเก้าอี้ยังว่างอยู่หรือไม่คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเก้าอี้บางเก้าอี้ยังว่างอยู่หากมีการปรับครม.ก็ไม่กระทบกระเทือนใครสามารถเข้ามาได้เลยส่วนมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการเพิ่มเก้าอี้ครม.เข้ามาคุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องนี้ต้องถามนายกตนอธิบายให้ทราบถึงสถานการณ์และบรรยากาศตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรทีนี้ถามต่อว่าและพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่เขาไปมือจับมือกับพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเนี่ยแสดงว่าสมการที่จะดึงพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลไม่มีแล้วใช่หรือไม่คุณภูมิธรรมตอบเรื่องนี้อย่างไรฟังดูครับ
ก็ยังไม่ได้เคยพูดว่าจะดึงหรือไม่ดึงประชาธิปัตย์นะและประชาธิปัตย์เขาไปคุยกับก้าวไกลเขาเป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมกันเนี่ยไม่เห็นมีอะไรต้องแปลกใจเลย
อืมนี่ฮะ
อืม
ดึงหรือไม่ดึงเนี่ยไม่เคยพูดนะไม่เคยพูดแล้วเขาก็อยู่กับก้าวไกลเขาเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนี่เขา
เออ ค่ะ อ้าว
ครับ
คุยกัน
อ่าอ่ะ
ครับนะฮะ
ก็คุณภูมิธรรมนี่น่าจะย้ำประมาณสักสองสามครั้งแล้วก็ยืนยันว่ายังมีการปรับครม.
เก้าองเก้าอี้รัฐมนตรีที่ว่างก็ยังว่างอยู่เหมือนเดิม
อืม
นะ
เอาจริงๆผมตามข่าวรัฐบาลหมายถึงข่าวการเมืองมา
ครับ
อย่างน้อยเอาบอกเลยยี่สิบกว่าปีเนี่ย
อ่ะ
ผมก็ไม่เห็นนะว่าถ้าเกิดเขาจะปรับครม.เขาจะประกาศอ๋อนักข่าวมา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 เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปรับครม.
หรือว่าจะยอมรับว่าอ๋อเดี๋ยวปรับไม่มีอะ
ไม่มี แล้วผมเห็นนักข่าวถามทุกคนนะครับไม่ว่าจะถามตั้งแต่นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคนไหนหรือไปถามทหารถามใครเออจะมีการปรับครม.ไหมไม่มีสักครั้งในชีวิตนะครับที่เขาบอกอ๋อเดี๋ยวอีกสองวันจะปรับ
อืม จ้ะ เออเดี๋ยวรอดูนะอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่มี
ไม่มี ขนาดวันนี้ถามท่านรองนายกมวยคะจะปรับครม.ไหมคะ
ไม่มีหรอกเออ
ไม่ปรับไม่ปรับแต่มือเนี่ยส่งเอกสารให้ลูกน้องเอาไปส่งแล้วนะ
อ๋ออ่ะ
เออโผออกแล้วเอออะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะอ่ะนะฮะ
ค่ะ อืม
อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของแลนด์บริดจ์นะครับเมื่อสักครู่
ค่ะ
ครับ
ที่นายกบอกว่าวันนี้จะต้องไปเจอกับ
กลุ่มค้านกลุ่มค้านอืม
บรรดากลุ่มต้าน แล้วก็ในส่วนของพี่ต้นก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าจากวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาคือใครอย่างไรนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวอยู่ณขณะนี้ในขณะที่เมื่อวานนี้นะครับในส่วนของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าคุณศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยไปอ่านเอกสารผิด
ฮะ
นะฮะผิดผิดเล่มผิด
ผิดเล่มผิดฉบับ
เล่ม
ฉบับตอนนี้มันมีข้อมูลใหม่ปรากฏว่าคุณไหมเขาไม่ยอมนะ
เอ้าเขาจะยอมได้ไง
เขาไม่ยอมครับวันนี้เขาออกมาโต้เลยฮะ
เออ ฮะ
คุณศิริกัญญาเนี่ยบอกว่ากรณีที่รัฐมนตรีออกมาบอกว่าตัวเองนั้นเนี่ยอ่านรายงานผิดเล่มเนี่ยนะครับผิดฉบับนั้นเป็นเรื่องของจินตนาการ นะฮะว่าการอ่านรายงานผิดฉบับจริงๆแล้วเนี่ยคุณมณพรเจริญศรีนั่นแหละนะฮะที่อาจจะไม่ได้สื่อว่าไม่ได้อ่านผิดฉบับแต่อาจเป็นเพราะข้อมูลไม่ตรงกันตัวรายงานที่ต้องให้ความสำคัญมากที่สุดคือรายงานสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรครับ
การอ่านรายงานผิดฉบับเนี่ยจริงๆท่านรัฐมนตรีมณพรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้สื่อแบบนั้นโดยตรงว่าเราอ่านผิดฉบับแต่อาจจะข้อมูลที่มันไม่ตรงกันแต่ก็อยากที่จะเรียนแบบนี้ค่ะว่าตัวรายงานที่เราต้องให้ความสำคัญมากที่สุดคือคือรายงานของสนขนะคะไม่ใช่รายงานของจุฬาสภาพัฒน์นะคะหรือว่ารายงานของกมธนะคะ เพราะว่าตัวรายงานของสนขนี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดว่าจะเป็นท่าเรือขนาดยี่สิบล้านตู้นะคะทั้งสองฝั่งยี่สิบล้านตู้เท่ากันรวมไปถึงจะเป็นตัวที่กำหนดเม็ดเงินของการลงทุนด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่โหมดของการที่จะไปเชิญชวนนักลงทุนแล้วอะแต่ว่ารายละเอียดหลายๆอย่างเนี่ยเรายังคงไม่ได้ความชัดเจนนะคะ
อืม
คือคุณศิริกัญญาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยในฐานะกรรมาธิการร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ดนั้นเนี่ยก็เข้าร่วมประชุมหากเจอสนขก็จะคุยว่าจะทำอย่างไรต่อเพราะในขณะนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมยังพูดว่าท่อส่งน้ำมันมีอยู่ในรายงานกรรมาธิการแต่ไม่มีอยู่ในรายงานของสนขและยี่สิบสองมกราคมโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่าไม่มีท่อส่งน้ำมันตนคิดว่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักที่หนึ่งทางออกที่ง่ายที่สุดเพื่อให้รายละเอียดต่างๆเข้าใจตรงกันหรือคือหรือรายงานสนขมาพิจารณาใหม่อีกครั้งก่อนทำเอกสารเพื่อทำการโรดโชว์กับนักลงทุนต่างประเทศนะ ทีนี้เนี่ยเธอก็บอกนะครับว่าเรื่องของที่รัฐจะออกแค่ค่าเวรคืนแต่ก็ยังเป็นเงินภาษีของประชาชนซึ่งต้องควักตังจ่ายในเรื่องของแลนด์บริดจ์อยู่ดีต้องเคลียร์รายละเอียดให้สมเหตุสมผลด้วยรวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆไม่ให้เวอร์เกินจริงไม่ให้สวยหรูเกินไปนักลงทุนอาจมีความสนใจมากขึ้นทีนี้ถามว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่รับฟังจะยังคงมุ่งหน้า โครงการแลนด์บริดจ์ต่อไปตัวคุณศิริกัญญาจะทำอย่างไร
อืม
ฟังคำตอบจากเธอครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะเดินหน้ากันต่อได้ยังไงคะในเมื่อ ตัว รายงานเนี่ยมันยังคงมีมีปัญหาอยู่แบบนี้นะคะถ้าใครบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้นักลงทุน เขาเข้ามาประเมินความคุ้มค่าได้ด้วยตัวเองเนี่ยเดี๋ยวพอสนขเข้ามาของงบประมาณที่ส่วนที่เหลือของรายงานฉบับนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดส่วนที่เหลือเลยแล้วกันแล้วก็ไม่ต้องทำต่อแล้วนะคะรวมถึงเอกสารเชิญชวนด้วยก็ไม่รู้จะเอา material ที่ไหนเอามาทำงานต่อว่าจะต้องไปโชว์กับนักลงทุนมติครม.ก็ออกมาแล้วว่ามันคุ้มค่าเหลือเกิน ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงกันต่อกับเรื่องนี้ค่ะก็จริงๆแล้วก็ ทบทวนใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะจะเสียเวลาไปอีกสักไม่นานนะคะแต่ว่าเพื่อให้เกิดความชัดเจนของของทุกส่วนรวมไปถึงความมั่นใจของนักลงทุนด้วยค่ะ
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยตอนนี้มันเหมือนเป็นการเมืองระหว่างสองพรรคไปแล้วก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลเธอตอบยังไงฟังดูครับ
เราอยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนาะมันจะมีเรื่องอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองบ้างก็คือเราไม่ได้มุ่ง เข้ามาโจมตีโครงการนี้เพียงเพื่อว่าต้องการที่จะ discredit หรือว่าทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาลแต่ว่าเราก็สิ่งที่เราทำก็คือเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาโชว์กันตั้งคำถามไม่ได้แต่กับรัฐบาลด้วยบางทีเราก็ตั้งคำถามไปที่ตัวหน่วยงานรัฐถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของทางฝั่งรัฐบาลกับหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยก็คือการออกมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงให้เรากระจ่างนะแล้วก็สิ้นสงสัยเท่านั้นเองเนาะทุกวันนี้ยังไม่ได้มีการแบบพยายามที่จะ โจมตีไปที่ตัวโครงการว่ามันเลวร้ายอะไรเลยเราแค่ต้องการความชัดเจนในเรื่องของรายงานสมมติฐานอะไรต่างๆซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆแต่ว่ากับตัวตัวดิฉันเองเนี่ยกลับโดนโจมตีทางการเมืองเนาะไปเล่นเรื่องว่า ขาดขาดประชุมกมธ.แลนด์บริดจ์ไปสองครั้งมาสายอะไรอย่างนี้ไปใครกันแน่ที่ใครกันแน่ที่กำลังเล่นการเมืองเนาะอันเนี้ยก็ถ้าเกิดเขาตอบคำถามได้เคลียร์หมดครบทุกประเด็นเนี่ยเราก็เราก็ move on เราก็ไม่ได้มาสนใจกับโครงการนี้ต่อไปแล้วล่ะถูกไหมคะยังไงก็ฝากช่วยทวงคำถามหน่อยเอาทวงคำตอบหน่อยเมื่อวานนี้โฆษกพรรคเพื่อไทยก็ ให้มาสิบแปดคำตอบแต่ว่าไม่ไม่ค่อยตรงกับที่ดิฉันถามไปเจ็ดคำถามสักเท่าไหร่ค่ะก็ยังคงรอคอยคำตอบ
คุณใบบอกว่าไม่มีหรอกเราไม่ได้เล่นการเมือง
อืม
ใครกันแน่เล่นการเมืองที่ออกมาบอกว่าเธอเนี่ยก็ขาดประชุมแลนด์บริดจ์ไปสองครั้งรวมทั้งมาสายด้วยนะนี่ยอมรับด้วยตัวเองเลยนะ
ว่ามาสาย
ขาดมาสาย
เออ
นะมาสาย
ค่ะ
คือทำดีเราก็บอกว่าดี
นะ
อืม
ครับ
กรณีของ แลนด์บริดจ์ ณวันนี้นะครับณวันนี้ข้อมูลเริ่มหลั่งไหลออกมาแล้วคุณผู้ชม
ครับ
นอกจากการ ต่อสู้กันทางการเมืองระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล
ครับ
เราก็จะเห็นข้อมูลจากนักวิชาการเราก็จะเห็นข้อมูลจากในพื้นที่
ค่ะ
เราจะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการเดินเรือปริมาณการขนส่งสินค้าจำนวนตู้แล้วก็ ทอนกลับไปเป็นมูลค่าการลงทุน
อ่ะ
ว่าคุ้มค่าหรือไม่อันเนี้ยอันเนี้ยอะล่ะ ตัวของศิริกัญญาเองเขาตั้งคำถามเราก็ว่าดี
อืม
ครับ
เขาจะได้ให้รัฐบาลตอบออกมาแล้วสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ไปอ่ะมันก็มาจากคำตอบของโฆษกรัฐบาลน่ะ
อ่ะ
ครับ
อะไรอ่ะดนุพรปุณการพี่บรูคอ่ะ
สิบแปด ใช่ อ่ะ สิบแปด ข้อที่เขาตอบมา
อ่าซึ่งจริงๆมันก็กลายเป็นคำตอบที่กลับไปแทงคอคุณมณพรเจริญศรีเต็มๆเลยนะ
ค่ะ
เพราะคุณไหมเองเมื่อสักครู่ที่พี่พี่ถาอ่านไปเนี่ยคุณไหมบอกว่าไปดูสิ
อ่า
คำถามข้อหนึ่งที่ดิฉันถามไปเนี่ยนะก็คือกรณีของการจะมีโรงกลั่นหรือเปล่า
ครับ
ในรายงานของสนขเองก็ไม่มี
อืม ค่ะ
แต่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็จะเป็นใครอ่ะก็ต้องเป็นคุณมณพรนั่นแหละ
ครับ
บอกซะเต็มที่เลยว่ามี
ซึ่งถ้า ว่ามีแล้ว ทบทวนแล้ว
ปรากฏว่าคุณบรูคออกมาแถลง
ค่ะ
ไม่มีนะครับ
สิบแปด ข้อไม่มีเรื่องข้อส่งน้ำมัน
สิบแปดคำตอบไม่มีนะครับคำตอบที่คุณบรูคตอบคุณไหมหรือว่าหลายคนบอกว่าจะเป็นคำตอบคำอธิบายกว้างๆเนี่ย
อ่ะ
อยู่ใน
อืม
ไปดูเลยข้อสี่
ข้อสี่ ครับ
จะมีการสร้างโรงกลั่นน้ำมันหรือโรงแยกก๊าซหรือไม่
อืม
อืม
ปรากฏว่าคุณบรูคตอบว่าในแผนพัฒนาโครงการไม่มี
อืม
เต็มเหนียวเลย
ครับ
เต็มคาราเบลมากแต่หากเรือสินค้าเข้าออกมีความจำเป็นต้องเติมน้ำมันในผังแม่บทจะรองรับการก่อสร้างถังเก็บน้ำมันสำเร็จรูปซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการในอนาคตที่ต้องขออนุญาตให้ถูกกฎหมายต่อไป ซึ่งผมอ่านเออผมอ่านสิบแปดข้อในอนาคตยังไม่รู้
ตอนนี้ไม่มี อนาคต ครับ
แต่ตอนนี้ไม่มี
ใช่ แต่คุณคุณหมายบอกรัฐมนตรีช่วยบอกว่ามี
อืม
อ่า
อ่าอันนี้อันนี้คุณต้องไปไปไปคุยกันเอง
ค่ะ
แต่พูดตรงๆในสิบแปดข้อนะเท่าที่อ่านนะ
อืม
ไม่ชัดเจนเลยสักข้อจริงๆนะครับอ้าวพี่ถาลองดูนะ
อืม
ครับ
แลนด์บริดจ์เป็นโครงการขนาดใหญ่ข้อห้านะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับภาครัฐภาคธุรกิจหลายส่วนทำให้เกิดความสับสนไม่ชัดเจน
อ่า
อืม
คำตอบของคุณบรูคคือแลนด์บริดจ์เป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือสำนักงานนโยบายแผนการขนส่งและจราจรกรมทางหลวงและการรถไฟแห่งประเทศไทย
ครับ
คือคุณเอาคำถามกลับมาเป็นคำตอบอ่ะ
หรือว่าเนี่ยข้อที่ที่ฝั่งก้าวไกลเนี่ยเขาก็ถามเรื่องของมาตรการชดเชย
อ่า
อืม
เยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในข้อเจ็ดซึ่งคำตอบก็คือบอกว่าโครงการจะแต่งตั้งคณะกรรมการกลางเพื่อหาสาเหตุของปัญหารวมทั้งการจัดการเรื่องการเยียวยาซึ่งคณะกรรมการกลางมีตัวแทนมาจากสามฝ่ายคือเจ้าของโครงการภาครัฐและภาคประชาชน
ห้า ห้า อืม เออ
นะก็คือตอบแบบกว้าง
คือตอบเหมือนกับแบบ
ก็ไม่
ๆก็เหมือนมันไม่ได้ตอบ
ใครมาทำก็ต้องวางแผนแม่บทอย่างนี้แหละฮะอ้าว
อ่า
ก็ถูกต้องฮะ
อย่างด้านสิ่งแวดล้อมน้องมุ้ยลองอ่านข้อสิบสองกับสิบสามดูสิอ่ะ
คือเขาถามถึงเรื่องของปัญหาว่ามันจะมีการรั่วไหลของน้ำมันหรือว่าคราบน้ำมันหรือไม่นะ ซึ่งทางด้านของโฆษกเพื่อไทยก็ตอบแบบนี้ว่าโครงการเนี่ยจะมีการศึกษาผลกระทบน้ำมันรั่วไหลคราบน้ำมันทั้งในช่วงก่อสร้างและดำเนินงาน มีการจัดตั้งทีมปฏิบัติงานจัดการเหตุรั่วไหลพร้อมกับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อระงับเหตุดังกล่าว
อืม
จะมี <coughs> ปัญ
จะมีปัญหาน้ำท่วมขังหรือไม่คำตอบก็คือบอกว่าโครงการแลนด์บริดจ์ออกแบบโดยสำรวจสภาพปัจจุบันของพื้นที่เพื่อการก่อสร้างที่เหมาะสม
อ่า
กับบริบทของพื้นที่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขวางทางน้ำ
อ่า
ไอ้นี่คือมันต้องเป็นสิ่งที่คิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คือ
ครับ
มันใช่
ถูกไหม เออ
คือ
ทีนี้เนี่ยข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งที่หลายคนนั้นเป็นห่วงก็คือเรื่องของผลกระทบต่อพื้นที่ป่าชายเลน
ฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็สัตว์น้ำเนี่ยนะครับบริเวณชายฝั่งซึ่งมันก็จะมีอยู่ในข้อเจ็ดก็บอกว่าในการศึกษาและจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยโครงการจะมีการรวบรวมข้อมูลและสำรวจข้อมูลพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับครอบคลุมปัจจัยสี่ด้านได้แก่ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางกายภาพทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพคุณค่าต่อการใช้ประโยชน์ของมนุษย์และคุณค่าต่อคุณภาพชีวิตเพื่อศึกษาและประเมินผลกระทบที่อาจเกิดจากกิจกรรมของโครงการและกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นพร้อมทั้งกำหนดมาตรการชดเชยเยียวยาแก่ผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ต่อไปคือถ้าตอบแบบนี้เนี่ยคือแน่นอนแหละหนึ่งประเมินได้รับผลไหมได้รับผลกระทบแน่
อืม อืม
นะแล้วเดี๋ยวจะหาวิธีการในการชดเชยแล้วก็เยียวยารวมถึงเนี่ยแก้ปัญหาผลกระทบในอนาคต
เออจริงๆประเด็นไอ้การทำการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือก่อนหน้านี้แหละ <laughs> ตั้งตั้งคำถามมากแล้วก็กังวลใจและถ้าถ้าเกิดว่าฟังจากการประชุมของกรรมาธิการก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วแต่พอมาอ่านคำตอบของโฆษกเพื่อไทยเนี่ยมันไม่ได้คำตอบไง
แล้วท่านเป็นโฆษก
อ่า
ท่านเป็นด่านแรกที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจซึ่งผมบอกแล้วว่าทุกคนอ่ะเขาไม่มีใครไปกีดกันแลนด์บริดจ์ของคุณหรอกแต่เขาก็รอเนี่ยส่งต่อมาข้อสิบเจ็ดมาถึงข้อสิบแปดข้อสุดท้ายก็
อืม ค่ะ
ครับ
ได้การพัฒนาโครงการจะเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและวิถีชุมชนหรือไม่
อืม
ดูคำตอบนะครับ โครงการจะยึดหลักการพัฒนาแบบยั่งยืนเพื่อให้โครงการสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมได้โดยมุ่งส่งเสริมและสนับสนุนการประกอบอาชีพของคนท้องถิ่นผ่านกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์และกิจกรรมเพื่อสังคมหรือ ซี เอส อาร์ โดยมีแหล่งเงินทุนในระยะก่อสร้างจากผู้รับเหมาก่อสร้างหรือผู้ดำเนินการถมทะเลสมทบเงินเข้ากองทุนสำหรับระยะดำเนินการผู้ประกอบการแต่ละแห่งท่าเรือแต่ละแห่งบนพื้นที่ถมทะเลจะเป็นผู้สมทบเงินเข้ากองทุนเป็นรายปีเขาถามว่าจะทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือไม่
อ่า โครงการนี้จะทำลายไหม
เขาไม่ตอบว่าทำลายไม่ทำลายแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเงินมาชดเชยให้แปลว่าอะไรฮะ
อืม
แปลว่าทำลาย
ทำลายไง
คือตอบเหมือนไม่ตอบอ่ะผมผมก็เลยเข้าใจคุณไหมแต่ทีนี้สิ่งที่คุณไหมพูดบอกว่าเขาอ่ะโดนทำลายทางการเมือง
ค่ะ อ่า
โดนใส่ร้ายเนี่ยอันนี้อนุสนธิก็มาจากคุณเองนั่นแหละ
ครับ
ที่คุณบอกว่าคุณยังไม่ได้รับคำตอบจากสนขจำได้ไหมในชั้นกรรมาธิการถามอะไรไปก็ไม่ตอบ
ใช่ใช่ใช่ ยังไม่ได้แบบ final report เลย
อ่ะ ทางอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยสนขมาห้าสิบครั้งนะ
อ่า
อืม
หน่วยงานราชการมาตอบห้าสิบครั้งนะ
ประชุมไปสิบรอบ
ตัวคุณนะขาดประชุมสองครั้ง
อ่า
และวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรบอกว่าหกกับเจ็ดมกราคมเสาร์อาทิตย์เขาไปรับฟังความคิดเห็นประชาชนที่ชุมพรระนอง
ค่ะ อืม
ครับ
เธอไปไหนจ๊ะ
อืม
ใช่คือสอง
เขาไม่ได้ทำลายเธอเขาถามว่าเธอบอกเธอไม่ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนแต่เธอไม่ไป
อืม อ่า
อ่า
เออแค่นั้นเองเจ๊
เอา นะฮะ ทีนี้เนี่ยอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงเรื่องของแลนด์บริดจ์นะครับก็คือคุณสุรเดชจิ
อืม
รัฐทิติเจริญ ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาครับน้องม้วย
ค่ะ อืมคือเขาก็พูดถึงประเด็นเรื่องนี้แหละว่าเขามีการเสนอเรื่องของปัจจัยความสำเร็จของโครงการแลนด์บริดจ์ทั้งหมดสี่ด้านนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเกิดไปดูแล้วเนี่ยของไทยเราเองเนี่ยมีสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศไทยระยะทางที่มันสั้นเมื่อไปเทียบกับช่องแคบมะละกา หนึ่งพัน กิโลเมตรมันจะสามารถลดระยะเวลาในการเดินเรือเนี่ยเหลือเพียงแค่ สองถึงสาม วันแต่ของไทยเราเองเนี่ยปัญหาคือไม่สามารถเดินเรือผ่านโดยตรงได้เพราะว่าไม่ได้มีการขุดคลองไทยดังนั้นการขนส่งนะมีการขนถ่ายต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลาหลังจากนั้นรวมไปถึงใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นถึงห้าวันด้วยกันค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าจากเรือไปการขนส่งอื่นก็รวมหกครั้งก็ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายประมาณหมื่นบาทอันนี้ถามกลับมาว่าไม่รู้ว่าเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายจริงหรือไม่มีอุตสาหกรรมหลังท่าอุตสาหกรรมต่อเนื่องโดยกรรมาธิการแลนด์บริดจ์เนี่ยมีการระบุว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดสำเร็จจะมีอุตสาหกรรมหลังท่าหรือว่า เอส อี ซี ก็ต้องดูเลยว่าไอ้ตรงจุดนี้มันเป็นจุดแข็งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จจริงหรือไม่และผู้ร่วมทุนจากที่มีมติครม.ให้ทำรถโชว์ในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยคือสี่ประเทศขอถามท่านนายกและให้ท่านชี้แจงหน่อยว่ามีนักลงทุนหรือประเทศใดสนใจหรือไม่เพราะว่าตามข้อมูลของกระทรวงคมนาคมเนี่ยกำหนดเงื่อนไขให้เอกชนลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะของสวสุรเดชเนี่ยเขาก็มองว่าคือหลักการในการทำโครงการขนาดใหญ่เนี่ยมันมีทั้งผลได้มีผลเสียฉะนั้นสำคัญคือสี่ประเด็นนี้มันต้องเป็นข้อมูลที่มาจากกระทรวงคมนาคมว่าสุดท้ายแล้วมันจะสำเร็จแล้วทำได้จริงหรือไม่
ทีนี้พอบอกว่าข้อมูลมันมาจากกระทรวงคมนาคมเจ้ากระทรวงเนี่ยนะฮะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งก็ลงไปอยู่ในพื้นที่ด้วยตอนนี้นะเมื่อวานนี้เนี่ยคุณสุริยะบอกว่าไอ้ที่ฝ่ายค้านเนี่ยบอกว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังไปหลอกนักลงทุนต่างชาตินี่เหมือนกับตอบคุณสุรเดชด้วยเลยนะ
ค่ะ อ่า จ้ะแล้วก็ตอบคุณศิริกัญญาด้วย
นะ ใช่ถามว่านักลงทุนเนี่ยขนาดนั้นเนี่ยจะไปหลอกได้อย่างไร
อืม
ตนเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นได้แน่นอนและจะทำให้ จี ดี พี ประเทศเนี่ยโต ห้าจุดห้า ถึง หกเปอร์เซ็นต์ และสร้างงานให้ประชาชนในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า สองแสน คนตนเข้าใจฝ่ายค้านเพราะคงไม่ได้เห็นบรรยากาศที่เราไปเจอกับนักลงทุนจึงไปจินตนาการว่าเกิดขึ้นไม่ได้ส่วนข้อมูลสนขจะเป็นจริงหรือไม่จริงจะตัดสินได้ด้วยนักลงทุนที่จะเข้ามาซึ่งจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ครับ
อืม
คือตอนเนี้ยพูดตรงๆนะ
ครับ
ที่คนเขาสงสัยมันก็จะอีหลอบเดียวกับเงินดิจิตอลอะครับ
ค่ะ
คือพอเห็นหน้าคุณสุริยะคนก็จะแบบอืมเอ๊ะถ้าสมมุติว่ามีนักข่าวคนหนึ่งผมว่าใจนักข่าวอะอยากจะถามอยู่ สามสี่ ข้อ
อืม
ถ้าสมมุติเจอคุณสุริยะนะ
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีทำไมวันแรกกับวันเดือนต่อมาท่านตอบไม่เหมือนกัน
มัน อืม
วันแรกท่านบอกไม่ทำ
ค่ะ
เดือนต่อมาอะไรดลใจให้ท่านทำสองณขณะนี้สังคมกำลังเคลิ้มไปกับเม็ดเงินการลงทุนหนึ่งล้านล้านโอ้โหนี่มัน
อืม
super mega project
อ่า
ประเทศไทยจะได้นู่นได้นี่สารพัดอย่างเราจะเป็นการชักชวนนักลงทุนต่างชาติที่สนใจมา
ค่ะ
เอาจริงๆดีกว่ารัฐมนตรี ไปประเมินดูซิว่าคนไทยหรือประเทศไทยต้องเสียเงินเท่าไหร่ในโครงการนี้
อืม
เพราะตอนนี้คุณบอกอย่างเดียวต่างชาติลงทุนต่างชาติลงทุน
ว่าจะได้ อ่า ใช่
ค่าเวรคืนก็เงินของภาษีของประชาชน
ค่ะ
การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานใดๆก็เงินภาษีของประชาชน
อืม
คุณก็ต้องตีตัวเลขว่าไอ้หนึ่งล้านล้านที่ว่าเนี่ยมันรวมตรงนี้ไหม
อืม
ถ้าไม่รวมจะต้องสร้างถนนสร้างทางรถไฟสร้างอะไรเนี่ยเท่าไหร่เขาจะได้คิดเสร็จว่าอ๋อเงินทอนมันเท่าไหร่ทำไมถึงได้มีคนสนใจนัก
ค่ะ อา เออ ทำไมถึงต้อง
ผมพูดเร็วไปใช่ไหม
พูดอา <laughs>
คือคือ คือเราไม่ต้องไปพูดเรื่องของเงินทอนเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันเราไม่รู้นะฮะพอเราไปพูดปุ๊บเนี่ย
อ่า ใช่
อืม
เดี๋ยว
ไม่หมายถึงว่าคนเขาจะได้รู้ว่าทำไมเราถึงจะต้องสร้างอันนี้เราจะลงทุนเท่าไหร่เราจะอะไรเท่าไหร่
อืม
ครับ
อืม
และข้อสามไม่มีใครถามเลยอ่ะ อี อี ซี จะปล่อยล้างไว้แล้วเหรอ
เออ ไม่ไปต่อเหรอ?
เป็นหน้าที่รัฐมนตรีคมนาคมด้วยนะ
ค่ะ
อี อี ซี เขาก็ยังคงเดินหน้าปกตินะ
รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินสี่ปียังไม่ตอกเข็มสักสักต้นเลยนะฮะ
ครับ
อืม
ยังไม่มีเลยนะเออท่านก็เป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลที่แล้วด้วยเออนะก็ลองดู
อา ใช่ เอาล่ะนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าการรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะช่วงบ่ายเพราะว่ามันมีเพิ่มเติมว่าชาวบ้านที่พัดโต๊ะเนี่ยบางคนไม่มีเอกสารสิทธิ์คราวนี้เคยผู้สื่อข่าวเนี่ยเคยถามคุณสุริยะไปเนี่ยว่าจะมีการเยียวยาอย่างไรซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเดี๋ยวจะพยายามในการหาทางเยียวยาถึงประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะคะ